สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ปิ๊กอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปิ๊กจะพาไปดูสถานการณ์ข้างนอกนะคะว่าที่เขาบอกกันว่าของขาดแคลนจริงไหม แล้วก็ เราต้องตักกักตุนของหรือเปล่า หรือว่าอะไรหมดบ้าง เดี๋ยวแม่ปิ๊กจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวแม่ปิ๊กจะไปห้างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เราไปกันเลยจ้ากำลังจะออกจากบ้านนะจ๊ะ
เกาะติดสถานการณ์กันนะคะ ตอนนี้แม่ปิ๊กกำลังออกจากบ้านนะคะ เราไปกันเด็ดดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเกาะติดสถานการณ์ เราก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่า ร้านอาหารนั้น เขาปิดหรือเปล่านะคะ แล้วก็สถานการณ์ด้านนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่า แม่ปิ๊กก็หิวข้าวค่ะ ต้องไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะ เด็กๆก็หิวข้าวนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปรับประทานอาหารที่ไหนนะคะ
ทำยูทูบ
น้องอีจี้หิวไหมคะ จี้หิวไหมคะ
แม่งไม่รัดเบลด้วยวะ
Be safe first.
โอเคเดี๋ยวนี้บอก be safe first
อย่าลืม
โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเราไปนะคะ เดี๋ยวนี่ตอนนี้กำลังออกจากบ้าน
อยากรู้ว่ามันจะถาม
เห็นตุ๊กตาหน้ารถด้วยคะ มาจากฮาวายนะคะ เด็กเด้งเด็กเด้งเด็กเด้งเด็กค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ออกจากบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถนนก็จะแบบว่าเงียบมากเลยนะคะ เพราะว่า แม่คิดว่าทุกคนก็อาจจะเก็บตัวอยู่ที่บ้านกันนะคะ
เออเงียบมากปกติ
เพราะว่าบางคนก็เหมือนกลัวปกตินี่ถ้าเป็นวีคเอนด์หรือว่าเป็น เสาร์อาทิตย์นี่คนจะออกไปจ่ายจับจ่ายซื้อของกันนะคะ ตอนนี้รถเงียบมากนะคะ สถานการณ์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ อันนี้ออกจากบ้านแล้วนะคะ ระยะจากทางบ้านกับไปถึงถนนใหญ่ก็ ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ได้แล้ว
โอเคนะคะ อันนี้เราก็มาถึงจุด ทางถนนใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขับรถเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องขับเร็ว นางก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ
พอพื้นที่ไม่พอ
In three point three miles.
เห็นไหมคะ ขนาดถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนสุขุมวิทของเรานะคะ ของที่นี่นะคะ ที่คิรีนนะคะ ที่นี่เขาเรียกคิรีนนะคะ ยังโล่งเลยนะคะ ปกติรถจะต้องติดนะคะ ถนนสายนี้ ตอนนี้ไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาว่าสถานการณ์ก็น่าจะคนก็คงอาจจะ กลัวกันนะคะ แต่ก็ยังมีวิ่งประปรายนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปิ๊กจะพาไปสองห้างนะคะ ห้างแรกก็เป็นเอเชียมาร์เก็ตค่ะ ก็คือ ชื่อเอ่อเอ่อโอมาร์ทนะคะ โอมาร์ทค่ะ โอมาร์ทมาร์เก็ต นะคะ เป็นเป็นชื่อแบบเป็นที่ขายของเอเอเชียนะคะ เกี่ยวกับพวกของไทยของเกาหลีของจีน เนี่ยแหละค่ะ เราจะไปดูแหล่งนี้กันก่อน เพราะว่าส่วนมากแม่ปิ๊กซื้อของ ซื้ออาหารก็จะไปซื้อกันที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถนนนะคะ ถนนของประเทศเขานะคะ ของ USA นะคะ ของที่นี่ ก็จะใหญ่พอสมควรนะคะ อืม Daddy driving very fast มากนะคะ กล้องจับตามเกือบไม่ทันเลยนะคะ ถ้าภาพมัวหรือภาพเอียงอะไรก็อย่าโทษนะคะ เพราะว่าแม่แม่ตาเดียวเนาะ แม่พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอถึงโอมาร์ทหรือว่า ถึงห้างแล้วแม่จะแจ้งอีกทีนะคะ ตอนนี้เรานั่งรถไปกันก่อนเนาะ ตอนนี้เรามาถึงจุดกินกันก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆหิวนะคะ ที่แม่จะมากินก็คือเขาเรียกว่าเดนิสค่ะ เดนิสก็คืออาหารเหมือนอ่าเป็นอาหารที่ราคาไม่แพงมากนะคะอ่าราคาจับต้องได้แล้วก็ พวกครอบครัวของเราชอบมากินที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่อร่อยนะคะ แล้วก็ปริมาณก็เยอะด้วยค่ะ เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ อันนี้เราจอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันที่ร้านเลยนะคะ โอเค ตามแม่ปิ๊กมาเลยค่ะ นี่นะคะที่เดนิสนะคะ เรามาที่เดนิสเห็นไหมคะ ที่นี่อาหารอร่อยมาก เดนนิสก็เปิดประตูคอย นะคะ เดดี้ เห็นไหม เข้ามาแล้วค่ะ
แม่จะมามาพาดูเมนูอาหารนะคะ พอดีถึงร้านแล้วเนาะ อันนี้คือ แม่กินแม่จะดื่ม แม่จะดื่มอันนี้นะคะ เป็น เป็นอ่าสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วย แล้วก็ผักปั่นนะคะ เพื่อสุขภาพด้วย อร่อยมากค่ะ แล้วมาดูเมนูนะ ว่าพวกเราจะกินกันอะไร จะทานอะไรดี แม่อยากกินอะไรเนาะ เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ดูนะ
Uh, Diet Coke.
Diet.
เห็นไหม
Diet Coke. What do you want to drink? Oh, you, she wants this thing.
ฉันไม่กลัวนะแต่วงแม่งมา
แล้วก็
Yeah.
มีอันนี้เห็นไหมคะเป็นดี
ตายเพราะวง แล้วเลือดเหลือน้อยด้วย
She wants hot chocolate.
เป็นออเดิร์ฟนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟ เช่นกัน
เอามีเอานี้ไหมอ่ะ อยากกินอ่ะ
บริษัท chicken โอเค
ไง
เด็กๆจะชอบกิน
วิง
chicken นะคะ เป็นไก่ไก่ราดซอส แต่มันเผ็ดมากนะพี่เนท you เอาเหรอ เคยกินนะมันเปรี้ยว you เอาเหรอ
มันไม่ได้เผ็ดมากนะ
อ่า up to you โอเค โอเค แตมแตมแตมก็มาเจอ
แก้ไอกูไม่ได้ติดโรค
สูตรอาหารแล้วนะคะ ที่แม่ปิ๊กชอบรับประทานนะคะ ก็คือ สลัดค่ะ
คนแม่งตื่นตูมอ่ะแม่
ก็คือสลัดนะคะ
เห็นแต่
เมนูนี้ค่ะ
วิ่ง
คือสลัด นะคะ Daddy ทานอะไรคะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์ แม่ปิ๊กทานพวกนี้ไม่เป็นค่ะ แต่ให้ดูภาพนะคะ แต่ที่แม่ปิ๊กจะทานก็คือจะสลัดนะคะ จริงๆเห็นแบบนี้จานใหญ่มากนะคะ แต่กินไม่หมด Daddy เขาจะทานสเต็กนะคะ เห็นไหมคะ ภาพสเต็กก็มี แล้วก็มีเมนูอื่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีสเต็ก มี มีขนมหวานด้วยนะคะ เห็นไหม มีขนม เห็นไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่แม่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยว
นึงเปลี่ยนชุดก่อน
ตลาดกันเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในห้างกันนะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนะคะ ก่อนที่เมนูจะมานะคะ พี่เนทกับ น้องๆก็ต้อง เอ่อ ก็ต้องไอ้นี่นะคะ
ชุ่มฉ่ำไปด้วยแอลกอฮอล์
ต้องเช็ดมือทุกครั้งนะคะ พี่เนทเอาส่งให้น้องอันนึงด้วยลูก ให้ Daddy ด้วย
ทีเนี้ยไปไหน ก็ต้องพกที่เช็ดมือ
Something to write with, crayon, something.
ว่ะ
น้องเองกี้ค่ะ เช็ดมือด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็แบ่งให้ Dad
Give me the crayon.
แม่ก็เช็ดด้วย
โอเค ทุกคนเช็ดมือหมดนะคะ
อยากกินอันเนี้ย
มา อ่า ให้ Daddy ด้วยค่ะ
คือแบบพกผ้าเช็ดมือแบบเป็นถุงเลย
Daddy กำลังเขาให้ นี่อยู่ เห็นไหมคะ แล้ว
And salad.
วิเกน
เห็นไหมคะ แม่ยังต้องเช็ดเลยนะคะ
ชุดใคร Family, my name is Tayshawn. Let me get you some silverware and napkins.
พอหลังจาก Daddy
กี่นาที
ทำอ่าจัดการเรื่องน้องเสร็จแล้ว Daddy ก็ต้อง wash hand เหมือนกันนะคะเอ้ยไม่ใช่ wash hand ค่ะ
แม่บอก
clean
กี่นาที
ใช้กระดาษฆ่าเชื้อนะคะ
กี่นาท
ก่อนรับประทานอาหารห้านาทีค่ะเอ้ยสิบนาทีค่ะ
ี กูตั้ง set timer
เดี๋ยวนี้ก็ต้อง
ทำกูไว้เยอะนะ
ต้องทำให้ พอหลังจาก เดี๋ยวนี้เช็ดเสร็จเช็ดมามีก็ต้องเช็ดด้วยนะคะ ไม่ได้นะคะแล้วยิ่งเราไม่สบายด้วยเราป่วยด้วยเนาะเราก็ต้องเอ่อทำความสะอาดให้นี่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพอหลังจากนี้เสร็จแล้ว ขอรับประทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พอหลังหลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไป ดูซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ